สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ta Sarawut นะครับ ก็มีผู้สมัครหลายท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาว่าหางานดูแลผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีที่ไหนเปิดรับบ้างนะครับผม ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์ส่งให้เพื่อนญาติพี่น้องนะครับ ที่เขากำลังหางานดูแลผู้สูงอายุอยู่นะครับ แล้วก็ สำหรับคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกของผมนะครับ ก็ช่วยกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับ และสำหรับใครที่ทำงานอยู่นะครับ แล้วบริษัทเปิดรับบุคลากรจำนวนมากนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ และถ้าใครพอจะทราบว่า บริษัทไหนเนี่ยเปิดรับงานดูแลผู้สูงอายุอยู่นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่โพสต์แรกกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มหางานดูแลผู้สูงอายุแม่บ้านนะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับจะมีสมาชิกประมาณ 6,900 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโพสต์แรกกันเลยนะครับ รับพนักงานดูแลผู้สูงอายุนะครับ ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ คุณยายเริ่มป่วยอัลไซเมอร์ช่วยเหลือตัวเองพอได้ ต้องพยุงเข้าห้องน้ำป้อนข้าว เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็ดูแลทั่วไปนะครับ ฮัลโหลครับ
ยังรับสมัครรปภอยู่ปะครับ
อ๋อรับครับให้ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับ
ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับ รับ PNNA แล้วก็มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยนะครับ ขอคนที่ตัวใหญ่อยู่ประจำ รายเดือนนะฮะ 13,000 บาท วันหยุดอาทิตย์ละ 1 วันนะครับ พร้อมเริ่มงานสนใจทักแชทนะครับ ที่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ให้ติดต่อเข้าไปในงานบริบาลรับดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุเฝ้าไข้ที่บ้านและโรงพยาบาลนะครับ ก็ให้ติดต่อไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่โพสต์ที่2นะครับ ขอคนพร้อมทำแม่บ้านประจำบ้านอายุ 30-55 ปี สมาชิก 3 คน ซอยไมยราบ เงินเดือนก็ 12,000 บาทนะครับ OT วันหยุดก็วันละ 500 บาทนะครับ สนใจโทร 0878062995 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 029252204 นะครับ มาดูโพสต์ที่ 3 กันเลยนะครับ ก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นชายอายุ 70 ปีนะครับ หนัก 60 ติดเตียงนะฮะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ป้อนข้าว สวนอุจจาระ ตลาดมีนบุรีนะครับ รายได้ก็ 16,000 บาทนะครับ ถ้ามาทำเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันละ 600 บาทนะครับ พร้อมเริ่มงานโทร 0615842351 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งครับ 0878062995 มาต่อกันที่โพสต์ที่ 4 กันเลยนะครับ ขอคนพร้อมเริ่มงานพิกัดท่าอิฐ นายจ้าง 2 คนไม่มีเด็ก ไม่มีสัตว์เลี้ยงทำงานบ้านทั่วไป ซักผ้ารีดผ้า เงินเดือนก็ 12,000 บาทนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันละ 500 นะครับ กินอยู่กับนายจ้างนะ ขออายุไม่เกิน 30 ปีนะครับ ขอคนพร้อมเริ่มงาน ไม่พร้อมไม่ต้องติดต่อมานะครับ ถ้าใครสนใจพิกัดที่ท่าอิฐนะครับ ก็โทร 0837190028 นะครับ มาต่อกันที่โพสต์ที่ 5 กันเลยนะครับด่วนขอคนพร้อมเริ่มงานพิกัดถนนกาญจนาแถวบางแค ผู้ชายนะฮะผู้สูงอายุผู้ชายอายุ 90 ปีหนัก 52 ใช้ walker เดินทานอาหารปกติคอยดูแลเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมเทฉี่จากถุง อาจจะมีทำแผลในกรณีแผลเปื้อนนะครับ คุณตาผ่าตัดขานะครับ เงินเดือนก็ 15,000 บาทนะครับ วันหยุด 600 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทำแถวถนนกาญจนาแถวบางแคนะครับ ก็โทรเบอร์ 0837190028 นะครับ มาดูโพสต์ที่ 6 กันเลยนะครับ ขอคนพร้อมเริ่มงานวันนี้ พิกัดจตุจักรผู้ชายอายุ 94 ปีหนัก 65 พอเดินได้พยุงเดินทานอาหารปกติ เงินเดือนก็ 15,000 บาทนะครับ วันหยุดเนี่ยวันละ 600 บาทนะครับ ขอคนที่พร้อมเริ่มงานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ พิกัดที่จตุจักรนะครับ โทร 0837190028 นะครับ มาดูโพสต์ที่ 7 กันเลยนะครับ รับสมัครคนดูแลอยู่เป็นเพื่อนคุณตาเดินได้กินเอง เงินเดือน 16,000 บาทนะฮะต่อเดือน วันหยุด 500 บาท พิกัดนะครับ อยู่ถนนจันทร์ รับอายุไม่เกิน 40 ปีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ งานดูแลผู้สูงอายุนะครับ อยู่ที่ถนนจันทร์นะครับ โทรเบอร์ 0989506544 นะครับ มาต่อกันที่โพสต์ที่ 8 นะครับ รับแม่บ้านกึ่งดูแลผู้สูงอายุหญิงอายุ 87 ปีนะฮะ อยู่ประจำเริ่มงานทันทีนะครับ พิกัดนนทบุรีแถวกองสลากสนามบินน้ำ นายจ้าง2คนแมว1ตัวในกรงปูนหมาเล็ก1ตัวเลี้ยงในห้องนอน ขอคนชอบคนแก่รักสัตว์อายุไม่เกิน 47 นะครับ ขอไม่มีโรคประจำตัวน้ำหนักไม่มากเกินไปนะครับ ขยันสะอาด ทำกับข้าวพวกแกงเผ็ดน้ำพริกได้ ไม่ใส่ผงชูรสไม่หวาน ถ้าทำกับข้าวเก่งเนี่ยก็ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าทำได้แบบพื้นๆก็ 12,000 บาทนะครับ หยุดวันเสาร์ สนใจทักแชทมาคุยรายละเอียดได้นะครับ ที่ Facebook ของคุณ ซื้ออย่างหน่อยนี่ ชัวไก ชูอาไก ชื่ออะไรเธอมาอ่านชื่อดิ ชื่ออะไรเนี่ย
ชูอาไกปะพรหมภัทรพันธ์นี่ ชุ
ควะไค ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อ Facebook ของคุณ CHUARKAI พรหมภัทรพันธ์นะครับ มาต่อกันที่โพสต์ที่ 9 กันเลยนะครับ ต้องการด่วนขอคนพร้อมคนดูแลผู้สูงอายุพิกัดงานดินแดงกับลาดพร้าวนะครับ ไม่เสียค่าสมัครสนใจงานโทร 0800609505 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0846716674 นะครับ รายละเอียดเงินเดือนเนี่ยก็ทางนายจ้างก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับผมก็ลองโทรสอบถามเอานะครับ มาดูโพสต์ที่ 10 โพสต์สุดท้ายกันเลยนะครับ ต้องการ caregiver ผู้หญิงนะครับ ดูแลผู้ป่วยอายุ 92 ปี น้ำหนัก 70 กิโล ส่วนสูง 160 เซนติเมตร เป็นชาวอินเดียนะครับ พักอาศัยสายชนแมนชั่นถนนเจริญนคร ซอย 21 ปากคลองสาน อาการเจ็บป่วยแขนและขาอ่อนแรง ขาดสารอาหาร ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย การดูแลนะครับ ดูแลทำความสะอาดร่างกายทั่วไป ทำกายภาพบำบัดเช้าเย็น ประคองเดินอย่างถูกวิธีและปลอดภัย มีคนคอยช่วย ป้อนอาหารและยาตามแพทย์สั่ง อาหารมีคนเตรียมให้ ดูแลทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ของผู้ป่วยและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ถ้าสามารถนวดได้ผู้ป่วยชอบนะครับ คุณสมบัติ Caregiver จบม.3 ขึ้นไป มีวุฒิการศึกษาแสดง มีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทย สุขภาพแข็งแรงอายุ 25-45 ปี สูงเกิน 155 เซนติเมตร ไม่อ้วนมาก มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยมาแล้วมากกว่า 5 ปีขึ้นไป เคยผ่านการอบรมหรือเรียนหลักสูตรการพยาบาลเบื้องต้น มีใบวุฒิแสดงจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ลงบันทึกและเขียนรายงานการให้การพยาบาลผู้ป่วยได้ สื่อสารภาษาอังกฤษคำง่ายๆได้ Yes no okay thank you sorry I love you นะครับ สามารถประเมินอาการของผู้ป่วยได้ รักงานในหน้าที่มีความรับผิดชอบ อดกลั้น อดทน มีระเบียบวินัย ใจเย็น ไม่ติดแฟน ไม่ติดโทรศัพท์ ไม่ติดเหล้า ไม่ติดบุหรี่ ไม่ติดยาเสพติด ไม่ติดแทนงาน ไม่เคยมีประวัติเบี้ยวงาน เทงานและทิ้งงาน พร้อมเริ่มงานทันทีหลังผ่านการสัมภาษณ์ เงินเดือนนะครับ 20,000 บาทต่อเดือนนะฮะ หยุด 4 วันต่อเดือน ทำวันหยุดรับ 1,000 บาทต่อวัน มีวันนักขัตฤกษ์ 13 วันต่อปี ทำวันนักขัตฤกษ์รับ 1,000 บาทต่อวัน ค่าอาหาร 150 บาทต่อวัน พักอาศัยกับผู้ป่วย 24 ชั่วโมง เป็นงานศูนย์ ขอคนที่รับเงื่อนไขของศูนย์ได้ CG คนไหนพร้อมทักไลน์พวงทิพย์หรือ ID ไลน์ทิป7795 หรือ TIP 7795 ID Line @XCE 9068K ก่อนทักไลน์กรุณาอ่านโพสต์งานให้เข้าใจและสามารถรับงานที่โพสต์นี้ได้เท่านั้น บริษัท ทิปเฮลแคร์เซ็นเตอร์จำกัด ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับ เงินเดือนก็ 20,000 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็สำหรับผู้สมัครท่านใดนะครับ สนใจหน่วยงานไหนแถวไหนนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ หรือถ้ายังไม่เจอหน่วยงานที่ถูกใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็รอคลิปใหม่ๆจากทางผมมาฮะผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็ปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังหางานดูแลผู้ป่วยอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ส่งให้เพื่อนญาติพี่น้องนะครับ ที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ